สวัสดีครับ นี่ครับเป็นแกงจืดฟักใส่หมูสามชั้นครับ แบบง่ายๆ แบบเร่งด่วนครับทำง่ายๆครับ หรือว่าต้มจืดครับ เดี๋ยวไปชมวิธีทำกันเลยนะครับ สวัสดีครับ เที่ยวทำกินกับนายแบงค์ตุ้ย คลิปนี้เป็นคลิปทำอาหารอีกแล้วครับท่าน เมนูวันนี้ครับ แกงจืดฟักครับ หรือว่าต้มฟักครับ นี่ครับพระเอกของเรา ต้มฟักใส่หมูสามชั้นครับ อันนี้เป็นเครื่องต้มจืดครับ แช่น้ำไว้ครับ มีพวกของแห้งครับ เห็ด แห้งกุ้งแห้ง เยื่อไผ่อะไรหลายอย่าง อันนี้คือสามเกลอ กระเทียม พริกไทยและรากผักชีครับ อันนี้ต้นหอมผักชีไว้โรยหน้าครับ เครื่องปรุงก็จะมี รสดีชูรส ซีอิ๊วขาวแล้วก็ตัดน้ำตาลนิดหน่อยครับ เดี๋ยวไปทำกันเลยนะครับ อันดับแรกครับ ตั้งน้ำให้เดือดครับ ใส่ไปเลยครับสามเกลอ รากผักชีกระเทียมพริกไทยครับ ต่อด้วยหมูครับ ล้างเรียบร้อย หมูสามชั้น ชิ้นใหญ่ๆ ปิดฝาครับ รอให้เดือดครับ ต้มแบบง่ายๆครับผม ครับ เดือดไปสักพักครับ ช้อนฟองออกครับ พวกนี้เป็นพวก ที่มันออกมาจากหมูครับ เลือดหมู พวกสิ่งสกปรก แต่จริงๆหมูก็ล้างแล้วครับ แล้วก็ช้อนฟองออก ให้มันน้ำมันใสๆ ควันขโมงโฉงเฉง เดี๋ยวขออนุญาตช้อนฟองก่อนนะครับ เอาละครับ ช้อนฟองออกเป็นที่น่าพอใจเดือดเรียบร้อยก็ตามด้วยฟักครับ ฟักขาว ปิดฝาไว้ครับ เดี๋ยวค่อยมาปรุงรสนะครับ เดือดใส่ฟักได้ที่แล้วครับ ตามด้วยเครื่องต้มจืด ครับ มันจะได้สุก อันนี้ไว้ใส่ทีหลังครับ เยื่อไผ่ ครับ แล้วก็ปิดฝาไว้เหมือนกันนะครับ โอ้เอาละครับเดือดได้ดีแล้วครับปูพื้นฐานด้วยรสดีครับหรือว่าผงปรุงรสครับ เก๋ๆไก่ๆ1ช้อน ปูพื้นฐานไว้ก่อนครับ โอ้ น้ำแห้งเติมน้ำหน่อยครับ เพื่อมาฟักจะเปื่อยกับหมู เติมน้ำแล้วก็เคี่ยวให้มาฟักมันนุ่มๆ เพราะว่าหมูเราก็จะเดี๋ยวก็ ค่อยปรุงรสเพิ่มไปครับเมื่อกี้ปูพื้นฐานด้วยผงปรุงรสไปแล้วครับ เดี๋ยวพอเติมน้ำพอได้สดครับ ได้สดน้ำโกโก้ นะครับ สดเติมน้ำแล้วปิดฝา ตุ๋นไว้สักพักหนึ่งครับเดี๋ยวค่อยมาปรุงอีกทีครับผม
ลาซักก็มาที่เหลืออยู่หันสามอันก็นะ อะไรซัก มันเหลือหันสามออกก็นั่น
โอเค ตัดหวานหน่อยนึงครับ รสชาติได้แล้ว เพิ่มความหอมด้วยซีอิ๊วขาวครับ นี่ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จพิธีครับ สิ่งสุดท้าย เยื่อครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับรสชาติเป็นที่น่าพอใจครับสุกเรียบร้อยครับ เดี๋ยวก็โรยต้นหอมผักชีครับ เป็นอันเสร็จพิธีครับ สวยงามครับเสร็จแล้วครับรสชาติเป็นที่น่าพอใจครับเป็นอันเสร็จพิธีครับ ปิดแก๊สครับ โรยต้นหอมครับ นี่ครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ ต้มฟักครับใส่หมู3ชั้นครับ แบบง่ายๆครับสไตล์นายแบงค์ตุ้ย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆอย่าเจ็บอย่าจนนะครับสวัสดีครับผม